สวัสดีครับกัลยาณมิตรครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มมาบอกข่าวนะครับ เดือนสิงหากันยาดาวคู่ศัตรูทำมุมเล็งกันนะครับ มุมเล็งเป็นมุมปะทะขัดแย้งทางโหราศาสตร์นะครับทำให้เกิดปัญหาตึงเครียดขึ้นมานะครับ ทางการเมืองก็เป็นที่ทราบไปแล้วนะครับ เดือนสิงหาคมมีเรื่องวุ่นวาย เพราะดาวคู่ศัตรูออกฤทธิ์นะครับ มาดูดวงประชาชนทั่วไปนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ดาวศุกร์กับเสาร์เส้นศัตรูทำมุมเล็งกันนะครับ ก็ทำให้ ราศีสิงห์กับราศีกุมเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวคู่ค้าหุ้นส่วนคู่รักนะครับ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ หรือมีความไม่เข้าใจกันนะ ส่วนราศีที่มีผลกระทบเรื่องการงานนะครับในเดือนสิงหาคมบางคนอาจจะผ่านไปแล้วก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ตรงไม่ตรงยังไงช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับ ดาวคู่ศัตรูให้โทษยังไงบ้างนะครับ ราศีที่การงานจะมีผลกระทบบางทีสูญเสียการงานนะครับ บางคนก็ตกงาน บางคนก็ถูกแย่งงานไปนะครับ บางคนก็การงานล่าช้าเสียหายนะครับ ก็มีราศีเมษนะครับ ราศีมังกร ราศีพิจิกนะครับ ส่วนราศีที่การเงินเสียหายนะครับ จากศุกร์เล็งเสาเนี่ยนะครับ ก็มีราศีมังกรกับราศีเมษนะครับ เดือนกันยายนเตรียมพบกับพุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ก็มี พุธอันธพาลวิวาทราหู ดาวพุธจะจรเข้าราศีกันเล็งกับดาวราหูที่ราศีมีนนะครับ ราศีที่จะมีผลกระทบเกี่ยวกับความรักก็คือกันกับมีนนะครับ ส่วนราศีที่มีผลกระทบกับการเงินนะครับ ก็มีราศีที่มีผลกระทบการเงินก็คือราศีกุมนะครับ กับราศีสิงห์นะครับ สิงห์กับกุมนะครับ ก็ระวังปัญหาการเงินให้ดี ระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับ หรือกระเป๋าฉีกนะ มีแนวโน้มรายจ่ายเยอะนะครับ ส่วนราศีที่มีผลกระทบกับเรื่องการงานนะครับ ก็มีราศี มิถุนกับราศีธนูนะครับนะก็เตรียมเอกสารหลักฐาน ให้เรียบร้อยนะครับนะ ไม่ว่าการเรียนหรือการงานอาจจะมีผลกระทบนะครับ แต่ก็ เป็นช่วงสั้นๆนะครับ แค่เดือนเดียวไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปนะครับ พอพ้นเดือนกันยายนไปแล้วสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนศุกร์กับเสาร์เสี้ยนศัตรูปัญหาทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเพราะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีขอสวัสดีครับ